สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในความคิดของตัวเองนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ในการที่ฮอร์โมนของเราไม่สมดุลนะคะ ก็นอกจากว่า long term นะคะ ในระยะยาวนะคะ การที่ฮอร์โมนของเราไม่สมดุลนะคะ หรือว่าการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราลดลง หรือว่าโปรเจสเตอโรนของเราลดลงนะคะ มันทำให้เกิดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะ หลอดเลือดอุดตันนะคะ หรือว่าเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วก็หลอดเลือดนะคะ แต่ในส่วนตัวที่คิดว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในระยะสั้นๆ ก็คือการที่ผู้หญิงของเรามีอาการอารมณ์แปรปรวนนะคะ หรือว่ามีอาการภาวะซึมเศร้าจากการที่ฮอร์โมนของเราไม่สมดุลนะคะ เพราะว่ามันทำให้เราเบื่อหน่ายกับชีวิตนะคะ ไม่อยากทำอะไรนะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขกับในวันที่เป็นอยู่นะคะกลับมาบ้านก็เหนื่อยนะคะ ไม่อยากคุยกับลูกไม่อยากคุยกับสามีนะคะ มีความรู้สึกซึมเศร้านะคะ ในความคิดตัวเองนะคะ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะดังนั้นนะคะ การใช้ฮอร์โมนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ให้ถูกตัวถูกที่นะคะ แล้วก็ถูกเวลานะคะ เพราะว่ามีการศึกษามาแล้วนะคะ ว่าเราควรใช้ฮอร์โมนตั้งแต่เนิ่นๆถ้าเกิดเราเริ่มมีอาการนะคะ เพื่อเป็นการรักษาหรือว่าป้องกันโรคต่างๆในระยะยาวนะคะ ลองคุยกับคนที่เขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ อาจจะเป็น OBGYN หมอสูนะคะ Family Doctor นะคะ หรือว่า Hormone Specialist ใกล้บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ที่รัฐเท็กซัส อาริโซนา หรือว่าฟลอริดา อยากให้เราช่วยก็ติดต่อตามเบอร์นี้มาเลยนะคะ